สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาทดลองใช้สูตรหมักผมกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีหนังศีรษะแห้งนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะจะช่วยป้องกันการเกิดรังแคนะคะ แล้วก็ทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ ชุ่มชื้นนะคะ เลือดลมนะคะ ไหลหมุนเวียนได้ดีเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะก็ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ขิงสด แล้วก็วิตามินอีนะคะ เราเอามาสกัดรวมกันนะคะ อยู่ในขวดนี้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ดิฉันจะมาทดลองใช้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูสรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขิง แล้วก็วิตามินอีที่มีสรรพคุณที่ดีสำหรับเส้นผมกันเลยนะคะหอมค่ะ ในขณะที่เราหมักผมนะคะ ก็นวดหนังศีรษะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าในขิงเนาะมันจะมีสารร้อนนะคะ น้ำมันมะพร้าวด้วยค่ะ ถ้าเรานวดหนังศีรษะแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เลือดลมหนังศีรษะของเรานะคะ หมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะหมักทิ้งไว้นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ไปล้างออกนะคะ สระแล้วก็ใช้ครีมนวดตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ใช้ครั้งแรกเราก็จะเห็นผลเลยนะคะ ว่าผมของเรานะคะ มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ผมนุ่มลื่นนะคะ เพราะว่าน้ำมันมะกอกขิงแล้วก็วิตามินอีนะคะสรรพคุณที่ว่าเหมือนกันก็คือจะทำให้ผมของเรานะคะ นุ่มลื่นแล้วก็มีน้ำหนักค่ะ ใครสนใจนะคะ ไปลองทำได้นะคะ สูตรง่ายๆจากธรรมชาติค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะหอมหอมมากเลยค่ะ เอ้า <laughs> ลืมแกะผม